ณนั้นนะครับนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะ จะโสดเยอะเลย ผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเนาะ <laughs> นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยนะครับนะครับ แม็กวิฉลูความรักถาม น้องต้องขยายความมากกว่านี้นะครับ คนไหนถามที่รายละเอียดผมต้องให้กลับไปความรักต้องขยายความเลยว่าสถานภาพเป็นอย่างไรนะครับนะครับนะครับตัวร้ายที่รักเธอความรักเป็นยังไงบ้างครับเอ็มผมตอบไปแล้วนะครับว่าไพ่ขึ้นสามดาบทะลุหัวใจไม่ค่อยจะสมหวังหรือไม่ค่อยจะดีงามนะครับในช่วงระยะนี้นะครับปีสี่ห้าน้องเตยนะกัญญารัตน์นะครับกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่วงหลังคนไม่แชร์ให้เลย <laughs> กดแชร์ให้ครูพัฒน์หน่อยนะครับใครแชร์ขอให้เจริญรุ่งเรืองใครไม่แชร์อืม จะเอาก้านมะยมตีก้นเลยเอาก้านมะยมตีก้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณเตยนะครับคนที่เลิกไปล่าสุดจะกลับมาคบกันไหมยังเห็นความผิดหวังอยู่ยังไม่โดดเด่นนะน้องเตยน้องเนยตั้งใจเรียนหนังสือดีกว่านะครับชีวิตเราอย่าไปฝากความหวังไว้กับผู้ชายนะผู้ชายไทยหลายๆคนเขาแบบ ยังไงล่ะ <laughs> เอาเป็นว่าวัยนี้อย่าพึ่งเลยดีกว่าเนาะเจนนี่นะครับ มีกรรมเรื่องของคู่ครองแล้วเปล่าคิดบวกครับคิดบวกครับสร้างบุญสร้างกุศลไว้หาวัยเพศเดียวกันเป็นคู่มิตรกัลยาณมิตรกันดีกว่าย่อมจะมีคนดีๆเข้ามานะครับนะขอให้คุณเจนนี่ประสบความสมหวังในเรื่องของความรักนะครับพอให้ขึ้นแชร์ด้วยอ่อนมันยังมีกัลยาณมิตรเราลองไปสายบุญดูสิ <laughs> นะครับเข้าวัดเข้าวา ไปพวกอะไรถ้ามีเวลาไปบวชชีพราไปหาสร้างสังคมในสิ่งตรงนั้นนะครับ แพรนะครับเกิดวันที่แปดนะครับปีกุลการงานตอนนี้จะโอเคไหมที่บาร์พอประคองประคองทำไปได้นะแต่แพรขยายความนิดนึงแพรครับตอนนี้ตัวเองต้องทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองมีเสน่ห์มีความสวยงามสะอาดสะอ้านยิ้มแย้มแจ่มใสนะอ่ายังมีการแรงดึงดูดงานผับบาร์ยังใช้ได้อยู่นะครับสามียังรักเราอยู่ไหมเหนื่อยหน่อยนะครับถามว่ายังรักเราอยู่ไหมรักตัวเองไว้ดีกว่านะครับให้ขึ้นผู้หญิงรูปหัวสิงโตแล้วสั่งเขาได้ไหมถามจริงนะ มันมีสองประเด็นนะบางคนสั่งไม่ได้เลยต้องช่วยเหลือตัวเองเขาว่าช่วยเหลือตัวเองคือจะทำอะไรพึ่งพาอาศัยสามียากแต่บางคนนี่คือแบบ สามีบอกซักผ้าหุงข้าวล้างจานได้หมดต้องดูว่าคุณอยู่ประเด็นไหนนะครับเนื่องจากไม่ได้เช็คดวงส่วนตัวผมไม่สามารถตอบเชิงลึกได้นะครับนะครับนะครับคุณธนันนะครับทุกครั้งที่ถามผมผมบอกให้ใส่เลขกำกับนะรู้สึกผมจะตอบไปสี่ครั้งนะ <laughs> เกินเกินกำหนดเกินโควต้านะครับนั่นคือที่บอกไว้นะศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะครับมีแฟนแล้วความรักเป็นอย่างไรรักตัวเองให้เยอะๆนะครับอย่าไปคาดหวังกับแฟนเยอะแฟนราชการไหมถ้าแฟนไม่ราชการระวังเรื่องความขัดแย้งความขัดใจกันบางสิ่งบางอย่างด้วยนะครับให้คิดจัดสิทธิ์พยายามอะไรก็มีเรียบกลางๆอย่าไปขัดแย้งอะไรกันแล้วกันเนาะชายาสวัสดิภาพนะครับแฟนที่เขาเลิกเราไปจะกลับมาหาไหมเราไปง้อเขาได้ไหมครับไปพูดคุยดีๆเขาได้ไหมครับยังพอมีลุ้นห้ายังมีพอมีลุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ้าชายเคโลวอลแวร์มั่งมีสีสุขใช่ไหมมั่งมีเงินตาแล้วโชคลาภเงินตาดวงเป็นยังไงบ้างครับการหนูเขียนการเนี่ยต้องเป็นรอเรือนะครับลูกไม่ใช่นอหนูนะครับการค้าขายการงานการเงินการค้าขายหนูถามคำถามก็ไม่ชัดเจนแล้วนะครับลูกหนูต้องตั้งคำถามที่มันมีความคมชัดลึกมากกว่านี้เอาการเงินกับการค้าขายแยกออกจากกันนะหนูต้องหาคนช่วยหา support และหาทีมงานที่ดีด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะไพ่มันขึ้นบอกว่าประคับประคองไปแต่ต้องมีคนอื่น support ด้วยคอยช่วยเหลือด้วยนะครับทำตัว <coughs> ถ้าทำเกี่ยวกับคนเดียวเนี่ยต้องช่วยเหลือต้องต้องต้องวางแผนตารางชีวิตให้ดีๆ <coughs> เลย <coughs> กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับนะครับ นะครับ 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 <coughs> ขออภัยนะครับดูดวงคนไหนเดือดร้อนไม่ต้องห่วงดูดวงฟรีเลยนะครับคนไหนไม่เดือดร้อนแต่อยากจะเช็คดวงฟรีก่อนก็เช็คดวงฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรนะส่วนท่านใดที่อยากจะช่วยค่าอินเทอร์เน็ตครูพัฒน์ค่าอาหารน้องหมาน้องแมวครูพัฒน์ก็ยินดีนะครับจริงๆมีแมวน่ารักนอนอยู่ข้างหน้านะครับแต่กลัวจับไปอุ้มมันมาโชว์ตัวมันก็จะวิ่งหนีเราก่อนนะครับประมาณนั้นนะครับ หนูมุกนะครับยี่สิบเก้าปีเนื้อคู่มีแต่คนไม่จริงใจต่อไปนี้หนูมุกต้องทำตัวเองให้มีศักยภาพมีมีโครงสร้างที่ประสบความสำเร็จชีวิตทำตัวเองให้มีคุณค่าก่อนทำให้มีความรู้สึกว่ามีแสงสะท้อนกลับมาก่อนนะครับความหมายคือหน้าที่การงานเราก็ทำให้เราให้ดีและมั่นคงก่อนนะครับแล้วเราจะเจอคนดีๆเข้ามานะครับเริ่มจะมีคนดีๆเข้ามาไม่ขึ้นคานหรอกนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกเชื่อหมอพัดเถอะนะครับแนนค่ะมีปัญหากับแฟนจะเลิกกันขาดไหมคะเจ็ดถ้วยนะครับเจ็ดถ้วยอยู่ที่เราตัดสินใจว่าน้ำหนักของเขาเขาจะเป็นคนที่มีคุณภาพดีๆกับเราไหมนะครับเจ็ดถ้วยนะครับฉะนั้นถามว่าจะเลิกกันขาดไหมผมยังมองว่ายังยังไม่เลิกกันขาดยังยังอยู่ในสถานภาพที่เขาอาจจะมองหาอะไรใหม่ๆหรือเราอาจจะมี movement อะไรใหม่ๆก็ได้นะครับแต่ว่ายังสามารถพูดคุยกันได้อยู่นะครับนะเป็นกำลังใจให้นะถ้าไม่อยากเลิกก็ลองพูดคุยกันนะครับจอยนะครับปีละกาเป็นคนที่เป็นหนี้เราจะคืนเงินเราเมื่อไหร่ Wheel of Fortune คือความไม่แน่ไม่นอนน้องจอยใครที่เป็นหนี้เราอย่าท้อติดตามทวงหนี้ใช้คำพูดให้เขาเห็นใจให้เขาพอที่ support ไว้บ้างนะครับเป็นกำลังใจให้คุณจอยพอทองพอทวงหนี้ได้นะครับอย่าใช้อารมณ์ที่ร้ายนะครับถ้าช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าอย่างที่บอกแล้วว่าเขาค่อนข้างจะใช้หนี้ยากนะครับแต่เป็นกำลังใจให้น้องจอยนะ ท็อปนะครับปีกุลนะสี่แปดงานส่งออกจะได้ทำสัญญา ยังครับยังครับยังไม่เห็นเรื่องสัญญาต้องขออภัยน้องคุณท็อปเนาะผมยังไม่เห็นสัญญาช่วงนี้เลยนะครับเพราะไพ่ขึ้น The Moon นะครับไม่รู้ว่าอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องแทรกแซงด้วยหรือเปล่านะครับน้อยพรหมจันทร์นะครับสิบเก้าปีนะครับเรื่องอาชีพจะเหมาะกับอาชีพอะไรเพิ่งจบครับตอนนี้ผมตอบไม่ได้น้องนะครับเนื่องจากผมยังตอบไม่ได้เลยนะครับ นะฮะ นะเพราะว่าไพ่มันขึ้นเจ็ดไม้เจ็ดไม้เนี่ยอะไรสมัครงานหาทำก่อนต้องหาประสบการณ์หลากหลายก่อนนะอะไรถ้าเรามีวุฒิเนี่ยบางทีงานมันขอแค่วุฒิก่อนเราไปทำดูก่อนนะเพื่อหาประสบการณ์ก่อนดีกว่าอันนี้คือสิ่งที่แนะนำนะครับส้มโอนะครับ จะสอบบรรจุราชการพนักงานราชการที่รอประกาศผลไหมยังไม่ชัวร์เลยไพ่ขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส้มโอนะครับไพ่ขึ้น Queen of ครับนะครับยังไงก็ขอให้สมหวังเนาะขอให้สอบได้นะครับก็มีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันนะครับนะครับ นะครับเรื่องการโยกย้ายยังติดขัดบางสิ่งบางอย่างอย่างที่ผมตอบไปแล้วนะครับที่เหลือคือสิ่งที่ผมบอกให้ไปแก้ไขนะครับคุณธนันนะครับไม่ใส่เลขกำกับมาเลยอะทำไมไม่ใส่เลขกำกับมาเลยคุณธนันคำถามที่ห้าที่หกแล้วนะเนี่ยผมก็บอกว่าคำถามที่หนึ่งใส่เลขหนึ่งคำถามที่สองใส่เลขสองคำถามที่สามใส่เลขสามนะสองยิปซีคือชื่อเล่นอายุอาชีพและคำถามที่ชัดเจนจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้โนเนมนะครับดูดวงนะอ่าผมก็ ก็มีชื่อเสียงพอสมควรไม่ได้อวดตัวนะครับฉะนั้นให้คุณค่าผมนิดนึงนะครับให้เกียรติกันนิดนึงเนาะโบ ลูกสาวคนสวยนะครับหนู ไปใส่ชื่อเล่นอายุอาชีพและคำถามที่คมชัดลึกมากกว่านี้หนูอย่าใส่มาแค่นี้หมอพัดทายไม่ถูกนะลูกหมอพัดรออยู่นะลูกนะครับเป้ไปใส่ชื่อเล่นอายุอาชีพแล้วก็ปีเกิดและคำถามที่ชัดเจนมากกว่านี้นะเป้นะคะไอ้นะครับอายุยี่สิบหกปีปีละกายื่นกู้ผ่านไหม ไอ้ทำงานเกี่ยวกับอะไรครับยื่นกู้น่าจะผ่านหรือมีการความโชคดีเรื่องการเงินเข้ามานะนะครับอาจจะเป็นสองอย่างนะไม่รู้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับประมาณนั้นนะครับยังไงขอให้มีความโชคดีนะครับนะครับทุกคนไม่ใช่หมอพัดเรื่องมากนะแต่ทุกคนถ้าเวลาใส่รายละเอียดมาไม่ครบเนี่ยมันจะไม่ครบไงมันจะตอบไม่แม่นยำไงก็อยากให้ทุกคนแค่ดูดวงฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้ลูกดวงก็แค่หนึ่งชื่อเล่นอายุอาชีพแล้วก็ปีเกิดสักหน่อยนึงแล้วก็คำถามที่คมชัดลึกคำถามที่สองก็สองชื่อเล่นอายุอาชีพและคำถามที่คมชัดลึกนะครับส่วนท่านใดอยากจะเช็คดวงส่วนตัวก็หลังไมค์เนาะมีค่าใช้จ่ายแต่ก็จะบอกรายละเอียดนะไม่ได้บังคับขู่เข็นกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสิทธิ์อยู่ที่ตัวของคุณลูกดวงเองเลยส่วนท่านใดมิตรมีมีมิตรไมตรีดีงามนะครับมีมิตรไมตรีที่ดีงามอยากช่วยค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวผมหรือช่วยค่า แอร์ค่าไฟผมก็ผมปักหมุดไว้ข้างล่างนะศูนย์ สาม ห้านะสาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับที่ปักหมุดไว้ข้างล่างที่ชื่อหมอภัทรยิปซีโคราชนะเช็คดวงกับผมมีคำถามมีเลขกำกับหน่อยคำถามที่หนึ่งก็ใส่เลขหนึ่งมาหนึ่งชื่อเล่นอายุอาชีพแล้วก็คำถามที่ชัดเจนนะครับหรือใส่ปีเกิดด้วยนะช่วยฉลูขาลเถาะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจเนาะคำถามที่สองก็สองชื่อเล่นอายุอาชีพแล้วก็คำถามที่คมชัดหรือแต่จำกัดเด้อไลฟ์สดแต่ละครั้งอย่าให้เกินสามคำถามเลยเด้อเผื่อให้คนอื่นเขาบ้างนะครับเนาะนะเพราะว่าผมไลฟ์สดเกือบทุกวันอยู่แล้วแล้วก็อีกหน่อยนะครับก็จะมีโครงการใครอยู่โคราชผมก็ต้องอาจจะต้อง ไปไลฟ์สดเช็คดวงกับสถานีด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับฉะนั้นอาจจะต้องงดเว้นบางค่ำบางค่ำกลางคืนเพื่อที่จะไป ไปถ่ายทอดสดสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับประมาณนั้นนะครับต้องขออภัยด้วยนะนะครับคุณจุ๋มนะครับอายุสามสิบเจ็ดปีปีกุลมีปัญหาจะเลิกกันสำเร็จไหมคะหนูอยากเลิกหรือไม่อยากเลิกต้องใช้เหตุผลว่าพูดคุยกันดีๆนะครับว่านะครับหมอพัดคิดว่าปัญหาใช้ระยะเวลาหนึ่งถ้าต่างคนต่าง มันเติมเต็มกันแล้วพูดคุยกันได้น่าจะ สามารถที่จะสมหวังเรานะครับนะครับรักนี้ตลอดรักนี้เพื่อเธอตลอดไปขอให้ประสบความสำเร็จหรือความสมหวังนะนะประชาช่างทองอย่าลืมกดแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยรักนี้ตลอดไปอย่าลืมกดแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยอลิสาอุปนันโทนะครับก็อย่าลืมแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยนะครับนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับถ้าขึ้นแชร์จะขึ้นบอกเลยนะถ้าใครแชร์จะขึ้นแชร์นะครับอายุสี่สิบหกปีเป็นช่างเสริมสวยจ้านะครับประชาช่างทองนะชื่อเล็กอายุนะนะครับกลับไปทำงานที่เก่าดีไหมครับนะครับนะครับขอ เราแล้วแต่เราชอบนะครับเดี๋ยวแล้วแต่เราชอบว่าจะกลับไปทำเพราะแค่ขึ้นสองไม้แต่ขึ้นสองไม้เนี่ยบางคนต้องเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยอยู่ที่ทำงานนะประมาณนั้นนะครับเนาะนะครับ ผมว่าถ้าเราอยากจะกลับต่างจังหวัดเราก็กลับได้ผมว่าน่าจะ คือคือเป็นอย่างนี้ถ้าเราถ้าเราอยู่จังหวัดของเราเองอยู่แล้วเราต้องโยกย้ายไปอีกที่หนึ่งแต่ถ้าแต่ถ้าเราเคยอยู่อีกที่หนึ่งแล้วเราสามารถย้ายกลับมาได้อยู่ที่ที่จังหวัดที่เราอยู่ได้หรือจังหวัดคืออยากอยู่กับที่เดิมน่ะมันได้มันบอกอย่างนั้นนะครับมันบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้ายนะครับประมาณนั้นนะครับนะครับ นะครับนะครับแชมป์ครับชื่อเล่นอายุอาชีพและกดแชร์ให้ครูพัฒน์คำถามที่หนึ่ง หนึ่งชื่อเล่นอายุอาชีพและคำถามที่คมชัดลึกและก็ชัดเจนนะน้องแชมป์นะชื่อสุภกิจใช่ไหมครับรบกวนนิดนึงนะลูกนะน้องแชมป์นะครับนะคุณธนันถามคำถามที่เจ็ดแล้วมั้งเนี่ยนะครับนะนะครับจะรับราชการถึงหกสิบไหม เราไหวไหมครับผมกลัวเราจะเหนื่อยหรือท้อหรือสุขภาพเราก่อนหรือเปล่านะครับผมมองเห็นอย่างนั้นนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้คุณธนันนะครับจอยนะครับไปทำงานพรุ่งนี้เพื่อนร่วมงานจะดีไหมอืมมันยัง ยัง ถ้าถามว่าจะดีไหมยังยังไม่ยังไม่เรียบร้อยสักเท่าไหร่ยังอาจจะไม่ดีหรือยังไม่ค่อย work perfect เท่าไหร่ดูดูใจกันไปก่อนเนาะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้น้องจอยนะครับเพราะว่าไพ่ขึ้นเก้าถ้วยความรู้สึกที่วูวูวาบยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัดเจนกับเพื่อนร่วมทำงานนะยังไงก็ยังไงก็ขอให้ผ่านราบรื่นไปด้วยดีนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยนะครับทุกคนที่เข้ามาเดี๋ยวอีกหน่อยครูพัฒน์จะลงแล้วนะนะครับเพราะว่าอ่ามันมีนัดดูดวงนะครับนะครับเอาเว้ย เดี๋ยว นะครับ นะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้นะครับท่านใดเหนื่อยท่านใดท้อแท้ขอให้คิดบวกไว้และขอให้มีโชคลาภนะนะผมไม่ใช่ไลฟ์โค้ชนะครับแต่การที่คนเราถ้าคิดบวกแล้วทัศนคติหลายสิ่งหลายอย่างมันจะเป็นในเชิงบวกมากกว่านะครับผมก็อยากให้ทุกคน เจอสิ่งที่ดีงามหรือสิ่งที่สร้างสรรค์นะครับประมาณนั้นนะครับ นะครับ ยังนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ผมก็อยากให้ทุกคนนะครับ เจอสิ่งที่ดีงามเนาะนะครับ โอ้ยอย่ามากด จะมาแอดเป็นเพื่อนก็ใช้โปรไฟล์จริงๆมาเด้อนะครับใครจะแอดเป็นเพื่อนก็ต้องใช้โปรไฟล์จริงๆเด้ออย่าใช้โปรไฟล์ปลอมมาเด้อถ้าใช้โปรไฟล์ปลอมมาพี่ไม่ค่อยรับเด้อล่ะนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไปนะครับ ครับ นะครับ ศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกนะครับเผื่อท่านใดจิตใจดีน่ารักตะมุตะมิอยากจะช่วยค่าอินเทอร์เน็ตค่าแอร์เนาะนะครับนะครับ ลูกสาวอยู่ไหนวะเนี่ย ลูกสาวอยู่ไหน เนี่ย ครับผมครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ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  แชมป์ครับชื่อเล่นอายุอาชีพและคำถามที่ชัดเจนนะแชมป์นะครับชื่อเล่นอายุอาชีพและปีเกิดนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับนะ อ่าหนึ่งธิดาพรดวงดีนะครับแฟนสามสิบแปดปีจะคบกันรอดไหมครับเด็กแกว่งดาบนะมีความขัดแย้งมีสิ่งที่แย่ๆ ถ้าครูพัฒน์พูดตรงๆนะอายุยังหนูน้อยๆหนูมีโอกาสอ่าไม่ไม่น้อยแล้วนี่หว่าอายุสามสิบแปดปีแล้วนะครับไม่ไม่ไหวอ่ะหมอพัฒน์มีความรู้สึกว่ามีความขัดแย้งและทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลานะประคองประคองใจกันไหวไหมเนี่ย มีความรู้สึกว่ามีโอกาสที่ทะเลาะกันรุนแรงมากเลยอะถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านเลยค่อนข้างที่จะรอดยากนะครับประมาณนั้นนะยังไงก็เป็นกำลังใจช่วยนะครับนะขอบคุณค่ะขอบคุณขายินดีครับที่ขอบคุณให้นะครับนะครับโอเคเนาะนะครับนะครับนะกดไลค์กดแชร์ให้ครูพัฒน์นะอ่ะน้องแชมป์ไม่เห็นพิมพ์มาสักทีลูกเอ้ยนะครับชื่อเล่นอายุอาชีพแล้วก็ปีเกิดนะลูกไม่ มันไม่ยากเกินไปมองนะครับไม่ได้ขอไม่ได้ขออะไรมากมายเลยลูกเอ้ยดูดวงกันเนี่ยก็ใส่มาให้หน่อยนะชื่อเล่นอายุอาชีพและคำถามที่ชัดเจนนะนะลูกนะนะครับนะใช้ดวงส่วนตัวนะครับหลังไมค์ทักกันนะนัดตามคิวนะครับอ่านะแต่เที่ยงคืนผมมีคิวอยู่สองคิวนะครับถ้าท่านใดนอนดึกก็คงจะหลังตีสามนะครับ ถ้าอย่างไรก็หรือไม่ก็ข้ามไปกระโดดไปพรุ่งนี้นะครับหลัง สิบเอ็ดโมงเช้านะครับนะครับแต่บ่ายประมาณบ่ายสองผมมีนัดเนาะมีนัดนะครับประมาณนั้นนะครับ นะครับอาชีพหมอดูผมก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ก็ลูกค้ามันจะเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับ นะครับ นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหมดหรือยังคะเอ่ยถ้าหมดแล้วจะได้ลงก่อนนะครับคืนนี้ก็จะได้บอกลาฝันดีขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณลูกดวงนะครับคิดหวังสิ่งใดสมหวังปรารถนานะครับนะนะครับ นะครับ อ่า น่าจะหมดแล้วนะนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะเจอกันใหม่อย่าลืมกดติดตามเพจหมอภัทรยิปซีโคราชช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชนะครับกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชฝากกดติดตามนะครับและอย่าลืมไปกดติดตามเพจอมยิ้มทาร์ลอตไดอารี่ให้ด้วยนะครับนะคืนนี้ก็ขอฝันดีนะน้องจื้อก็สงสัยออกไปแล้วแหละไม่ฟังครูพัฒน์เลยนะแปลว่าดูดวงฟรีน้องจื้อก็ไม่เห็นคุณภาพครูพัฒน์เนาะนะครับเอาเป็นว่าเอาแค่นี้นะครับวันนี้เนาะนะครับนะเจอกันใหม่นะครับส่วนท่านใดอยากจะช่วยค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวหมอพัฒน์ก็ยินดีนะครับปักหมุดไว้ข้างล่างนะคืนนี้หลับฝันดีขอให้ทุกคนหลับถึงเลขถึงหวยนะคนไหนเล่นหวยเนาะหลับถึงเลขถึงเบอร์ถึงหวยในเลขที่เราต้องการนะครับฝันถึงสิ่งดีๆตื่นมาพบกับความโชคดีมีความร่ำรวยมีความเจริญมีความก้าวหน้านะครับคืนนี้ บ๊ายบายบ๊ายบายลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายนะจ๊ะนะจ๊ะนะฮะนะฮะ